บางทีชีวิตคนเรามันไม่ต้องการอะไรมากมายเลย แค่มีน้ำพริกดีๆสักถ้วยหนึ่ง รสชาติถูกใจเรา แค่นี้ก็มีความสุขกับชีวิตแล้วค่ะ ชีวิตพร้อมไปต่อจ้า ค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะ กานจะชวนทุกคนมาทำน้ำพริกง่ายๆค่ะ รสชาติถูกใจแน่นอน น้ำพริกหมูสับค่ะ นะ ทำกันแบบง่ายๆ คลุกๆเคล้าๆ ปรุงรสชาติให้ถูกอกถูกใจ โอ้โห รับรองข้าวหมดหม้อเปลืองผักเป็นสวนๆอีกแล้วจ้า มาค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ก็จะใช้กระเทียมจีนหนึ่งหัวค่ะ ปอกเปลือกออกเนาะ แล้วก็ซอย หอมแดงซอยนะคะ สิบหัว สิบห้าหัว แล้วแต่เลยค่ะ แต่เยอะมากก็ไม่ดี ราคาหอมแดง โอ้โห ราคาสูงใช่ย่อยเลยนะ ใครไม่เกี่ยงเรื่องราคาใส่แบบจุกๆได้เลยนะ <laughs> การเตรียมหมูสับติดมันนะคะ ไว้ประมาณ สองขีดครึ่งถึง สามขีดนะคะ ใครมีมะเขือเทศลูกน้อยๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปด้วย ลูกโดดยิงเข้าไปแบบไม่ยั้งไม่รัวได้เลย ตามความชอบนะคะ จะมีน้ำตาลน้ำมะขามเปียกแล้วก็พริกป่นค่ะ ง่ายๆเพียงเท่านี้เองค่ะ คุณก็จะมีน้ำพริกรสชาติที่ถูกอกถูกใจแล้วค่ะมาค่ะ เรามาทำน้ำพริกหมูสับกินข้าวกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ กระทะตั้งเตาจ้า วันนี้การใช้เป็นน้ำมันหมูเนาะ น้ำมันพอร้อนค่ะ ใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไปนะคะ จัดการเจียวให้เหลืองหอมเลยค่ะในขั้นตอนนี้สำคัญมากเลย เราจะผัดให้แบบว่าให้มันมีความเหลืองหอมฉุยเลยนะ เนี่ยยิ่งถ้าเราใช้น้ำมันหมูด้วยอ่ะ อื้อหือ มันยิ่งเพิ่มความหอมอ่ะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆเจียว นี่ เจียวให้ กระเทียมแล้วก็หอมแดงนะ เปลี่ยนสีเป็นแบบนี้เลย คือให้มีสีเหลืองเลยนะ แล้วเสร็จแล้วทีนี้น้ำมัน ถ้าใครกลัวน้ำพริกเราจะหุ้ยน้ำมันจะเยอะเกินไป ไม่ต้องกังวลจ้า การก็จะตักขึ้นเนาะ เอาน้ำมันออก <laughs> เพราะว่าในหมูสับอ่ะ มันเป็นหมูสับติดมัน เดี๋ยวเขาก็จะมันมากจนเกินไป ถ้าเราไม่เอาน้ำมันออกเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำมันออก ค่ะ เอาหมูสับนะคะ ใส่ลงไป การจะรวนหมูสับนะคะ ให้สุกเลย หมูสับถ้ามันแห้งเกินแล้วรวนยากอะค่ะ ให้เติมน้ำลงไปนะคะ สักเล็กน้อย การจะรวนหมูสับอะค่ะ ให้มีความสุกสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราใส่ หอมกับกระเทียมที่เราเจียวนะคะ ลงไปผัดค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศเป็นลูกๆแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป เก็บลูกโดดไว้ก่อน ในส่วนของมะเขือเทศ ถ้าใครไม่ชอบเป็นลูกๆเนี้ย เราจะหั่น เราจะฝาน เราจะอะไรยังไงก็ได้นะ ค่ะ แต่เนี่ย คือของการจะใส่เป็นลูกเลย แล้วแต่เลยนะ ปรุงในส่วนของรสชาติกันนะคะ การก็จะใส่พริกป่นค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย แล้วแต่เลยค่ะ ใส่ลงไป พริกป่น อ่า แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ลงไป แล้วแต่นะ อ่า น้ำพริกนี่จะออกเปรี้ยวๆ เค็มๆ หวานๆ อันนี้ก็จะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็น้ำตาลทรายก็ได้จ้า สักประมาณช้อนครึ่งก่อน ตามด้วยความเค็มนะคะ จากน้ำปลา อ่ะ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะ ผัดค่ะ ถ้าเห็นแล้วว่า หืม ยังไม่แซ่บเลย เพิ่มเติมค่ะ พริกป่นนะคะ ลงไป น้ำพริกเนาะ มันต้องออกเผ็ดๆหน่อย ชิมรสชาติจ้า การเพิ่มความเปรี้ยวอีกหน่อยนึง นะ น้ำมะขามเปียกแล้วแต่ความชอบเลยนะ ความเปรี้ยวเนี่ย อืม นี่ออกเปรี้ยวๆหน่อย เค็มอีกสักเล็กน้อย นี่ ปรุงรสชาติให้ได้ตามความชอบเราเลยนะ อืม ได้แล้ว มีความเปรี้ยวเค็มหวาน อ่า ใครจะชอบให้แบบมีน้ำหน่อยอย่างเงี้ย เออ คลุกคลิกคลุกคลิกอย่างเงี้ย ก็ได้ค่ะ หรือใครจะชอบน้ำพริกผัดแบบแห้งๆ ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลย สุดท้ายท้ายสุดยิงลูกโดดรัวๆลงไปเลยจ้า นี่เลยค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมจิ้มแล้วค่ะ น้ำพริกหมูสับผัดแบบง่ายๆ กินคู่กับอะไรกินกับใครก็อร่อยติดใจแน่นอนจ้า ลองทำกันดูนะคะ อีกหนึ่งเมนูข้าวหมดหม้อ อีกหนึ่งเมนูเปลืองข้าวง่ายๆค่ะ ทำน้ำพริกแบบง่ายๆกินกันจ้า น้ำพริก หมูสับผัดกันนะคะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า